สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ วันนี้อยู่กับเราช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิด อยู่กับหน้างานปากบ่อเหมือนเดิมครับผม นี่ ตักสองตัวเลยครับพี่น้อง แมคโครยืนหลังเสืออย่างเดียว หกล้อเรามาประมาณแปดคันครับนี่วนกันเลย แมคโครไม่ได้หยุดเลยนะ บ่อประมาณ สองไร่ครับผม ดินแข็งๆอย่างงี้นี่สบายครับหลังเสือ เมื่อวานนี่พากันวิ่งไปสี่ร้อยกว่าเที่ยวครับ ตักสองคัน ปากบ่อ หวานเจี๊ยบเลยครับผม หางานยังไงให้ทันไอ้ทำให้ทันเนาะนี่ ตักกันวันละสองสามร้อยเที่ยวสี่ร้อยเที่ยวนี่ ในอำเภอครับผมแข่งกันเยอะครับตัดราคากันไปกันมา ส่วนเราก็นี่ มาหากินในป่าอย่างนี้แหละ ไม่เดือดร้อนใครครับผม อยู่ในป่าสบายใจ ไม่ต้องไปแข่งกับใครนะพี่น้อง ทุกวันนี้นี่รถเยอะครับ ตัดกันไปตัดกันมาจะไม่เหลืออยู่แล้ว <laughs> ดินก็ต้องซื้อ ค่าเที่ยวก็ถูกลง น้ำมันก็แพงขึ้น อ่ะว่ากันไปเนาะ มาอยู่ในป่าแบบนี้แหละ ถึงจะสบายใจ อ๋อเจ้าซีรีส์ห้า น้องชมพู ตามมาติดๆครับผม วันก่อนเราวิ่งเทระยะประมาณตรงนี้ไปนี่นะครับตอนนี้นี่เริ่มไปไกลแล้ว ที่เทไกลเริ่มหมดแล้วครับ หน้างานนี้นี่เจ้าของเขาไม่อั้นนะครับ ให้แต่ถูกใจกี่เที่ยวก็ว่ากันไปนะ เสร็จตัวนี้เราก็ มีต่อเรื่อยๆครับ มีก็ เจ โอ แปด อี ขับโดยจันเบิร์ด ถอยเสียบเลยครับนี่ เมื่อวานนี่แมคโครไม่ได้หยุดเลย พากันถอยยัดถอยยัดเลยอ่ะ เมื่อวานผมได้ห้าสิบห้าเที่ยวครับเติมน้ำมันสี่ร้อยบาทโอ้ หวานเจี๊ยบ คันน้ำเงินของเรา ตามกันมาติดๆครับวิ่งไม่ไกลเท่าไหร่ถามว่าสำหรับปากบ่อมันไกลไหมไกลนะแต่ว่าทางมันวิ่งคล่องครับ ไม่มีการหนืดอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูที่ที โอ้เจ้า เค เอ็ม มาแล้วครับผม เจ้า เค เอ็ม น้องแดง ไปเมื่อกี้เองมาไวแท้ ตรงนี้เราก็เทนะครับนี่มาวันแรกก็เทตรงนี้เลย เทเป็นทางที่เขาขุดออกประมาณนี้ครับขุดออกมาทำถนนตรงนี้ เจ้าของนาเลยว่าอ่ะ ให้ขุดสระลูกนึงเอาดินวิ่งถมให้เต็มนะ ปรับพื้นที่นาไปในตัวเลยครับนี่ เทข้างทางอย่างนี้แหละครับแต่ว่าเราเทใกล้ๆเสร็จหมดแล้ว เราต้องไปไกลแล้วครับผม นี่ เยอะครับนี่งาน อยู่อีกประมาณหลายวันอยู่ สามวันได้มั้ง เพราะว่าต้องถมสระลูกหนึ่งด้วยนะครับนี่ ฟูโซฟูโซ ถมข้างๆทางครับ ทางวิ่งสะดวกมากเพราะว่ามันไม่มีหลุมแต่ว่าฝุ่นนี่ไม่ต้องสืบครับ ไงง่องครับพี่น้อง เจ้าของไม่อั้นอยู่แล้วครับผม มันจะเป็นหลุมประมาณนี้ครับเราก็เทให้เต็ม หลุมหนึ่งนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่ ตกไปหลายเที่ยวเหมือนกัน รถไถก็ตั้งกองไว้เลยครับไล่ปาดทีเดียว ทุ่งนาตรงนี้นี่เนื้อที่ประมาณแปดสิบไร่ครับ เทรอบหมดเลย ที่นาแกเยอะครับขุดนี่แกให้ขุดตามไร่ ดินที่เหลือก็ ต้องหาที่ลงครับ โอ้ ลองกอง มาเรงเลย แซงทางโค้งหรือเปล่า <laughs> อู้จีนะคะโอ้โดนเตรพี่น้อง ขับรถดำเองครับ ขับเองประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว กล้องก็โยกโยกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งตามตูดกันมาทีละสองทีละสามบางทีก็มาเป็นสี่คันอ่ะ แต่ที่เทเราสเปรย์ไว้แล้วคล่องแน่นอน โว้ มาแห้งแท้คันนี้ไหม ด่วนนะจ๊ะ ด่วนได้ถ้าจ่ายสด อุ้ย คักคักคักพี่น้อง ประมาณนี้ครับผมหน้างานของเรา ก็พอได้ปนอยู่นะเมื่อวาน สี่ร้อยกว่าเที่ยวนี่ถือว่าสุดจัด เราเจอกันใหม่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ